สวัสดีค่ะ สจเองค่ะ วันนี้สจมีเวลาเนาะ มาดูไอ้นี่กัน Greenhouse สจเนาะ mini Greenhouse มาดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง สจไม่มีเวลาเลยค่ะ สจก็เดี๋ยวนี้หญ้าขึ้นก็ไม่มีเวลามาถอนหญ้าเด้อ มะกรูด ก็อันไหนที่ทนหนาวไม่ได้ก็ตายเนาะ มะกรูดสจกำลังงามเลย เดี๋ยวหมดหนาวแล้วสจจะย้ายกระถาง มะกรูดที่นี่แพงนะ ต้นหนึ่งเนี่ย นี่ค่ะสจก็เอามายัดยัดยัดไว้ ยัดไว้อย่างเดียวเลย เดี๋ยวนี้หญ้าขึ้นเต็มเลย ไม่มีเวลามาถอนค่ะ พอมีเวลาฝนก็ตกออกมาไม่ได้อีก เห็นไหมแค่สจตายแล้วสจก็เลยขุดเอามาใส่กระถางไว้ เอามาไว้ใน greenhouse ก็รอดูว่ามันจะรอดหรือมันจะตาย สจว่ามันตาย แต่สจก็เริ่มเพาะ ต้นกล้าใหม่ละ นี่หญ้าเต็มเลย มะขาม ขนุนลิ้นจี่อะไรประมาณนี้นู่น เอ๊ะ ดูนี่ หอยทากมันขึ้นมา หอยทากมันขึ้นต้น ไอ้นี่สจ ดูนี่ เห็นไหม ชัดเกินไป ใกล้เกินไป มันก็เลย ไม่โฟกัสเลย เห็นไหม ที่นี่ หวังว่า หมดหนาวนี้ หน้า summer ต้องได้กินลูกเนาะ นี่ มีดอกด้วย หวังว่าต้องได้กินแน่นอน หมดหนาวแล้วต้องได้กิน คงไม่ตายแล้วล่ะ ต้นเขาแข็งแรง มะละกอ ถ้าเขาแข็งแรง ต้นเขาแข็งแรงต้นใหญ่ ถึงหน้าหนาวปีต่อไปก็ไม่ตายแล้วค่ะ เพราะว่าสจเห็นคนเขาปลูกเยอะที่นี่นะ แต่สจปลูกไม่เคยผ่านหนาวสักที ตายตลอด ก็ อันนี้ก็ ชะอมเนาะ มันค่ะ มันสจตายแล้วเด้อ ตอนนี้กำลังเลี้ยงได้ต้นเดียว เอาต้นมันไว้ปลูก ช่วง หน้าร้อน แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ สจว่านะ ต้นนั้นตายแล้ว เดี๋ยวให้ดู สจก็ตัด กิ่งมาแล้วสจก็เอามาจิ้มไว้นี่ เห็นไหม ก็เหมือนจะงอกอยู่เนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ งอกก็เอา ไม่งอกก็ไม่เอา นี่ค่ะ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะ Greenhouse ก็ถือว่าดีกว่าเขามาอยู่ข้างนอกเนาะ อันนี้คือมะละกออยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวจะให้มาดูข้างนอก อุ๊ย ตกหลุม นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่ง ต้นอยู่ข้างนอก สจก็รอลุ้นดูว่ามันจะตายไหม มีดอกด้วย นี่ค่ะ ก็รอดูเนาะค่ะ ว่ามันจะมีลูกให้สจได้ลิ้มลองหรือเปล่า โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ